ค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะพบกับดิฉันอรอนงค์ลำดวนและคุณนงรักวิทยาภาสิทธิ์ในรายการโครงการอาชีพนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราก็ทำขนม
ค่ะ
ค่ะ
ไทยๆนะคะ
ค่ะแต่ว่าเป็นขนมประเภททอดนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้
หลายวันนะคะ
ค่ะเก็บไว้ได้นานหลายสัปดาห์เลยนะคะก็คือกรอบเค็มนะคะซึ่งกรอบเค็มนี่นะคะเราก็จะแบ่งขั้นตอนการทำเป็น2ขั้นตอนนะคะคือขั้นตอนของตัวแป้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนของน้ำตาลที่ใช้เคลือบค่ะเดี๋ยวเราจะให้คุณนงรักนะคะบอกส่วนผสมนะคะว่าถ้าท่านผู้ชมจะต้องทำนะคะหรือว่าถ้าท่านผู้ชมจะทำนี่จะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะในส่วนของตัวแป้งค่ะ
ค่ะ ค่ะก็มีตัวแป้งก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ250กรัมค่ะ
ค่ะแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็เป็นแป้งสาลีที่มีโปรตีนปานกลางนะคะเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์แต่มีหลายยี่ห้อนะคะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็มีใช้ไข่ไก่1ฟองนะคะ
ค่ะไข่ไก่นี้ก็จะทำให้ขนมเนี่ยมีความกรอบแล้วก็ฟูด้วยนะคะ
ค่ะมีใช้กะทินะคะ ใช้70กรัมถึง80กรัมนะคะอันนี้เราใช้ส่วนหัวนะคะ
ค่ะกะทินี่เราต้องใช้เป็นหัวกะทิเลยข้นๆนะคะเพราะว่าหัวกะทิเนี่ยทำให้แป้งเนี่ยมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็มีความมันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็น้ำปูนใสค่ะ ใช้ประมาณสัก2ช้อนชานะคะ
ค่ะน้ำปูนใสเราใช้ไม่มากนักนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้มากเกินไปเนี่ยแป้งอาจจะแข็งแล้วก็กระด้างนะคะเราใส่เพื่อให้แป้งเนี่ยมีความกรอบนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำมันพืชนะคะใช้1ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ
ค่ะอันนี้ก็ช่วยให้แป้ง มีความมันแล้วก็รีดผึ่งได้ง่าย
ค่ะ เกลือป่นนะคะ 1/4 ช้อนชาค่ะ
ค่ะอันนี้ช่วยเพิ่มให้แป้งมีรสชาติเค็มเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือส่วนผสมของตัวแป้งกรอบเค็มนะคะที่เราจะต้องทำนะคะก็มีส่วนผสมอยู่ประมาณ6อย่างนะคะเดี๋ยวขั้นตอนการทำนะคะเราจะเริ่มจากการร่อนแป้งก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะแป้งนะคะที่เราซื้อมาเนี่ยโดยเฉพาะถ้าเป็นแป้งสาลีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ มีความชื้นอยู่แล้วใช่ไหมคะเวลาที่เราเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะเป็นก้อนๆนะคะเราก็ต้องร่อนก่อนค่ะก่อนที่จะนำมาใช้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เผื่อมีตัว
พวกหม้อหรืออะไรนะคะ
หม้อค่ะหรือว่ามีสิ่งสกปรกนะคะเราจะได้ร่อนทิ้งได้นะคะ
ค่ะ
และการร่อนแป้งก็จะทำให้แป้งเนี่ยมีความเบามีความ กระจายตัวนะคะจะทำให้เวลานวดแล้วก็แป้งก็จะดีนะคะไม่เป็นก้อน
ค่ะ
หรือว่าเป็นจุดๆแป้งนะคะจะกระจายตัวได้ดีขึ้น ค่ะเราร่อนแป้งนะคะ250กรัม ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะตีไข่นะคะ
ค่ะ
ค่ะตีไข่ให้ขึ้นฟูนะคะโดยใช้ส้อม ค่ะ ไข่ไก่1ฟองนะคะท่านผู้ชมก็เลือกฟองปานกลางนะคะหรือว่าจะเล็กหน่อยนึงก็ได้นะคะประมาณสักเบอร์3ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ตีให้ขึ้นฟูนะคะ
ค่ะตีเหมือนเราทำไข่เจียวค่ะเพื่อให้ไข่แดงกับไข่ขาวเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะ
ค่ะ
เราจะต้องตีให้ไข่เนี่ยรวมกระจายตัวกันนะคะให้
ค่ะ
ทั่ว ค่ะบางท่านอาจจะปอกไข่ใส่ทั้งฟองเลยแล้วก็นวดนะคะมันก็จะไข่แดงก็จะไม่กระจายตัวดีนะคะเราก็จะตีให้เขาฟูสักหน่อยหนึ่งนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เหลือนะคะคือเกลือนะคะ น้ำมันพืชหัวกะทิแล้วก็น้ำปูนใสลงไปในส่วนของไข่ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้ส่วนผสมพวกนี้นะคะเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำส่วนนี้ใส่ลงไปในอ่างแป้งเลยนะคะ
ในแป้งนะคะ
ค่ะแล้วก็นวดค่ะ
ค่ะ
กะทิที่ใช้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมอาจใช้เป็นกะทิกล่องก็ได้นะคะเพราะว่า
ค่ะ
ใช้แค่นิดเดียวนะคะบางทีอาจ
ค่ะจะสะดวกในการหา
จะ
ค่ะ
ซื้อนิดเดียวมันก็จะลำบากซื้อมาครึ่งกิโลมันก็จะเยอะนะคะเราก็ใช้กะทิกล่องนะคะเสร็จแล้วนะคะ
ง่าย ค่ะ
เหลือเราก็ยังเก็บได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นขนมที่เป็นของทอดเนี่ย กะทิกล่องนี้ก็ยังใช้ได้เพราะว่าไม่มีกลิ่นของกะทิใช่ไหมคะถ้าเป็นขนมที่จะต้องใช้เป็นพวกกะทิสดนะคะหรือว่าเป็นขนมที่เป็นน้ำนะคะอย่างพวกแกงบวชเนี่ยใช้กะทิสดรสชาติก็จะดีกว่า
ค่ะ ไป
ค่ะระหว่างนวดนะคะถ้า ติดมือนิดหน่อยนะคะเราอาจจะใช้
พยายามช่วยนะคะ
ค่ะช่วยแต่ว่าถ้านวดเดี๋ยวก็จะ หลุดออกมาจากมือค่ะแป้งนะคะจะร่อนออกมาจากมือ การนวดแป้งคลองแคงกรอบโทษนะคะกรอบเค็มนะคะก็ไม่ได้นวดนานมากนะคะนวดพอแป้งรวมตัวเข้ากันดีนะคะลักษณะของแป้งที่ผสมออกมาแล้วนะคะจะไม่แฉะมากนะคะจะค่อนข้างจะเหลวๆสักนิดนึงนะคะถ้าแป้งแฉะมากเนี่ยจะทำให้คลึงแล้วไม่สวยนะคะเวลาที่เรามาทำรูปร่างนะคะจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ต้องนวดไปสักพักหนึ่งนะคะถ้านวดในอ่างไม่สะดวกอาจจะนวดกับพื้นที่สะอาดก็ได้พื้นโต๊ะที่สะอาดสะอาดนะคะ
ค่ะ
แต่พื้นจะต้องเป็น พื้นที่ไม่ใช่เป็นพวกอะไรนะคะ พื้นที่ไม่ใช่ไม่เรียบเป็นพื้นไม้อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะนวดไม่ได้นะต้อง
ค่ะ
เป็นพื้นที่เรียบๆอาจจะเป็นพวกสแตนเลสก็ได้นะคะเป็นพื้นโต๊ะสแตนเลส
นี่ค่ะ
ค่ะนะคะแป้งถ้าสังเกตดูว่าเราจะนวดไม่นานมากนะคะนวดพอเพราะแป้งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะส่วนผสมจะแห้งๆนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำแป้งมารีดเป็นแผ่นนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้นะคะเราก็จะไปจุด
เตาแก๊สนิดนึงนะคะ
ค่ะเตาแก๊สตั้งเตรียมไว้ได้เลยนะคะ ค่ะพอแป้งที่เรานวดได้นะคะท่านผู้ชมอาจจะแบ่งเป็นส่วนเล็กๆนะคะเพื่อที่จะให้รีดแป้งได้สะดวกนะคะถ้าใช้ทั้งส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ยอาจจะรีดยากสักนิดหนึ่งนะคะ เราก็นำแป้งค่ะมาคลึงรีดให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ เวลารีดให้บางนะคะเราก็จะ ต้องคอยกลับแป้งไปมานะคะแล้วก็อย่าใช้แป้งที่ แบ่งมาเป็นชิ้นใหญ่นักนะคะเพราะว่าเวลารีดบางก็จะกลับยากนะคะ
ควรรีดหนารีดบางแค่ไหนคะอาจารย์
ถ้ารีดบางนะคะเวลาทอดก็จะกรอบแล้วก็จะกินแล้วก็จะกรอบเบานะคะจะไม่แข็ง
ก็พยายามบางมากที่สุดนะคะ
ค่ะ แล้วก็เวลาทอดนะคะ จะได้ สีไม่เข้มมากค่ะถ้าทอดถ้าแป้งหนานะคะเราก็จะทอด ไฟอ่อนๆแล้วก็ ต้องทอดให้แป้งเนี่ยนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะไม่ใช่ว่าทอดแล้วข้างในยังเป็นสีขาวอยู่เวลาที่ทำแล้ว ก็จะแป้งก็จะไม่ค่อยกรอบค่ะ
ค่ะ
แต่นะคะเดี๋ยวเราก็จะตัดเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็นำไปทอดค่ะ ขนาดของชิ้นนะคะก็แล้วแต่ว่า เราต้องการชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะคะ น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเราจะ
ยังไม่ร้อนค่ะพัก ค่ะ
รอน้ำมันสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นไรค่ะเดี๋ยวทำให้ อันนี้หนาบางไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะรีดแป้งใหม่นะคะ
ค่ะ ลองสักชิ้นก่อนนะคะ
ค่ะ
ยังไม่ค่อยร้อนไหนนะคะ
ยังไม่ร้อน ค่ะ
พอได้แล้วค่ะ
ค่ะเวลารีดนะคะเราจะต้องกลับแป้งไปมานะคะ